ลับเฮ็ดเมนูลาบหมูทอด ลาบเห็ดทอด สไตล์กะปอม พี่น้องอยากรู้บ่ครับว่าเฮ็ดจั่งใด ถ้าพี่น้องอยากรู้ตามมาเลยครับ มื้อนี้ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ บอกเลยว่าเทคนิคนี้เอาไปเฮ็ดกิน ผู้ใดก็ติดใจแน่นอนครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็มาที่สวนกะปอมคือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเก็บบักแตงครับ อันนี้จะเป็นแตงออร์แกนิกที่ปลูกเองเด้อครับ เก็บบักแตงไปแล้วบ่แม่นว่าเอาไปกินกับลาบซื่อๆเด้อครับ มีเมนูพิเศษสำหรับเมนูบักแตงพร้อมครับ บอกได้เลยว่าพี่น้องเบิ่งจบปุ๊บ สามารถเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดตามได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาที่ปลูกเองแบบออร์แกนิกเด้อครับ บ่ได้ฉีดยาหยังเลยเด้อครับ ให้แต่ปุ๋ยมูลสัตว์อย่างเดียวครับพี่น้อง ขนาดของหน่วยโลดครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ส่ำแขนพู้นล่ะครับ เก็บแตงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปทำความสะอาดแตงครับพี่น้อง ก็จะเอามาล้างนี่แหละครับผม อันนี้บ่ต้องล้างหลายเด้อครับ เพราะว่าเป็นแตงปลอดสารพิษครับพี่น้อง แตงกวาที่ผมเก็บมามื้อเนี่ยครับ ผมจะเอาไปเฮ็ดแบบสไตล์คนจีนนะครับพี่น้อง พวกเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็น้ำมันพืช พริกทุบ กระเทียมทุบ เกลือ ส่ำนี้ล่ะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมเครื่องลาบเด้อครับผม เฮ็ดคือลาบทั่วไปที่ผมเคยสอนเลยเด้อครับพี่น้อง เมนูนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะคัดเอาแตงแต่ลูกเล็กๆมาเด้อครับพี่น้อง ผมจะเอาแตงมาทุบแบบคนจีนเลยเด้อครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เด้อครับ แล้วก็ใส่ภาชนะไว้ครับพี่น้อง ก็จะมีทุบพริกทุบกระเทียมใส่ลงไปนำเด้อครับ
และที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กครับ ที่มีไขมันทรานส์ 0 กรัมครับ
ใส่ลงไปเด้อครับพี่น้อง ตามด้วยเกลือครับ น้ำส้มสายชู น้ำตาลครับพี่น้อง แล้วก็น้ำเปล่าจักหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ
ที่ผมเลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กเนี่ยครับ เพราะว่าบ่มีคอเลสเตอรอลและบ่มีไตรกลีเซอไรด์ และยังมีโอเมก้า 3 อีกครับพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาเห็ดครับ มาซอยบางแบบนี้เด้อครับ เพราะว่าเวลาทอดมันจั่งสิกรอบๆเด้อครับพี่น้อง ยิ่งซอยเห็ดน้อยขนาดใด เวลาทอดยิ่งกรอบครับ ปรุงรสคล้ายๆลาบเลยครับ ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา บักนาว แค่นั้นเลยครับพี่น้อง แล้วคนให้เข้ากันครับ ขยำเข้ากันไปเรื่อยๆเด้อครับผม บ่ว่าสิเป็นเห็ดหรือเป็นลาบหมูทอดครับ แล้วก็จั่งใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปตามทีหลังเด้อครับพี่น้อง แล้วก็นวดให้เข้ากันครับพี่น้อง แบบนี้เลยเด้อครับ ก็สิได้ลาบเห็ดทอดกับลาบหมูทอดครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด หรือแป้งทอดกรอบครับ ถ้าอยากให้ดีก็ใส่แป้งทอดกรอบครับ นวดให้เข้ากันแบบนี้เลยเด้อครับ บ่ต้องเติมน้ำเด้อครับ ค่อยๆใส่แป้งครับ พอแต่แป้งทอดกรอบเข้าผสมกับเนื้อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาปั้นเป็นก้อนแบบนี้เพื่อเอาไปทอดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าแป้งทอดกรอบเนี่ยครับ สิซ่อยให้เนื้อจับกันเป็นก้อนเด้อครับผม มาตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กลงไปครับผม พอประมาณครับ พอมันท่วมอันเนื้อที่เฮาจะทอดครับ จะเอาเห็ดลงไปทอดก่อน หรือจะเอาอันลาบลงไปทอดก่อนก็แล้วแต่พี่น้อง ได้คือกันทั้งสองอย่างเลยครับพี่น้อง ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆเด้อครับ อย่าใส่ไฟแฮงเด้อครับ ก็สิได้ลาบเห็ดทอดแบบนี้เลยครับ พี่น้องว่าเฮ็ดง่ายบ่ครับ บ่ได้ยากเลยเด้อครับ
และปิดท้ายด้วยการทอดลาบหมูทอดที่เป็นก้อนแบบนี้ครับพี่น้อง
ค่อยๆทอดเด้อครับ จำไว้ว่าอย่าใส่ไฟแฮงครับ เพราะเทคนิคในการเฮ็ดลาบทอดครับ ถ้าใส่ไฟแฮงข้างนอกมันสิไหม้ แล้วข้างในมันจะบ่สุกครับพี่น้อง ให้ระวังไว้ดีๆเด้อครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งลาบเห็ดทอด ทั้งลาบหมูทอดครับพี่น้อง แล้วก็มาจัดจานเสิร์ฟกันครับ เมนูนี้ก็ต้องกินกับผักหลายๆแหน่เด้อครับพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บครับ พี่น้องรู้บ่ครับว่าที่ผมเลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊ก เพราะว่าตากับยายอายุมากแล้วครับ ผมจึงใส่ใจเลือกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ และความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดตีบตัน ทั้งยังนำไปทำได้ทั้งสลัด ทั้งอบ ทั้งทอดอีกเด้อครับพี่น้อง มาอัพเลเวลมื้ออร่อยกับกุ๊กกันเด้อครับพี่น้อง กรรมการก็ประจำสเตชันเรียบร้อยแล้วครับ พุ้นละครับ เห็นเมนูนี้เพิ่นก็อยากเลยครับ ก่อนอื่นต้องกินสลัดแดงก่อนเด้อครับพี่น้อง หลังจากนั้นจั่งมากินลาบทอดแล้วก็ลาบเห็ดทอดครับ พุ้นละครับ ผักหลายๆ จุกๆ ครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่ากะปอมบางครั้งลืมเอาผักให้ตากับยายกินครับ มื้อนี้ก็จัดให้ตามคำขอครับ เทิงสลัดแดง เทิงผักสด บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าพี่น้องสงสัยก็ถามมาได้เด้อครับ อยากให้ผมเฮ็ดเมนูใด ฝากกด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้กะปอมเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ